สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Supertire ค่ะ วันนี้นี่เลยค่ะ นัดมาพร้อมกับยางน้องใหม่ค่ะ ยี่ห้ออารีซันนั่นเอง รุ่น ZX15 ค่ะ ตัวนี้นะคะต้องบอกได้เลยค่ะพี่ขาเห็นไหมคะ ลายเขาสวยและโดดเด่นมากๆอีกด้วยค่ะ และยังมาพร้อมกับ 12 PR หรือว่า 12 ชั้นผ้าใบอีกด้วย รองรับน้ำหนักได้สูงสุด 1,450 กิโลกรัมต่อ 1 เส้นค่ะ และในส่วนของแก้มยางของเขานะคะพี่เห็นไหมคะ ตัวแก้มยางนะคะ เป็นในส่วนของลายแบบสวยมากๆเลยนะคะเหมาะมากๆค่ะสำหรับพี่ๆสายตู้ซิ่งคอกซิ่งนะคะ หรือว่าพี่ๆสายกระบะบรรทุกเนาะเพราะตัวนี้รองรับน้ำหนักได้เยอะมากๆอีกด้วยค่ะ และในส่วนของตัวอารีซันตัวนี้นะคะ แน่นอนค่ะราคาน่ารักมากๆ3ใบเทาเรามีทอนค่ะนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวอารีซันตัวนี้สินค้าเราพร้อมส่งค่ะถ้าใครสนใจนะคะ สามารถกดสั่งกดซื้อได้เลยค่ะ ในตะกร้าน้องมีปักหมุดปักตะกร้าไว้ให้เรียบร้อยแล้ว หรือถ้าใครอยากได้เยอะๆแบบนี้นะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะคะ